สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับเจ๊แดงมื้อนี้อยู่ป่าดอกไม้สวยๆงามๆเลยค่ะ แนะนำหวยของคุณกัลยามาฝากมาตอนกันในเวลานี้เนาะค่ะเนาะคุณกัลยาเพิ่นให้มาช้าค่ะงวดนี้เพราะว่าเพิ่นบ่ค่อยสบายเนาะ ไม่ค่อยสบายก็แก่เฒ่าด้วยโรค ด้วยภัย เนาะคนแก่คนเฒ่าเพิ่นก็เจ็ดสิบกว่าปีแล้วเด้อค่ะเสียงยังหนุ่มๆสาวๆอยู่ค่ะเนาะ แต่สังขารก็ร่วงโรยเจ๊แดงยังซ้ำนี่เพิ่นสิซ้ำใดเพิ่นเจ็ดสิบกว่าเจ๊แดงหกสิบสอง เนาะค่ะ ก็ขอให้คุณกัลยาหายไวๆนะคะ สุขภาพก็มีมือดีมือแย่ค่ะคนแก่คนเฒ่าคือกันแล้วกับเจ๊แดง เอ้า ไว้ อะไรนี่ เอาโชคดี ตั๊กแตน เขามีความสุข โอ้ธรรมศาสตร์สรรสร้าง ค่ะ ตั๊กแตนยงโย ผูกโบทัดดอกจำปา หนุ่มๆกระซุ่มกระซวยโอ้ยหนุ่มๆกระซุ่มกระซวย แต่ผู้เฒ่ามันสิแย่ล่ะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ว้าว นานๆที่เห็นแต่สมัยเป็นเด็กเนาะค่ะเนาะ ดอกไม้สวยๆอยู่หน้าบ้านนี่ค่ะกำลังบานเนาะ ภาพและบรรยากาศยามค่ำแลงมาฝากมาต้อน นะคะ ดอกไม้สวยๆ ถ่ายธรรมชาติมาให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะ ธรรมชาติบ้านนอกบ้านนา บรรยากาศบ้านนอกครึ้มฟ้าครึ้มฝน อันนี้ก็ต้นดอกไม้นี่ค่ะ ได้ใส่ดอกไม้ต้นนี้แหละต้นพุทธนี่แหละบูชา เนาะค่ะลอยพวงมาลัยนี่ค่ะ โอ้ยงามคัก สะอ่อนคัก เสียงรถอยู่ซอยนี่ก็แต่แม่นหลายค่ะ เนาะ ลูกชิ้น ลูกชิ้นแสนรู้ ปอเปียะครับสวัสดีครับ ไปโรงเรียนมาค่ะ ไปเบิ่งหวยน้ำกันบัดอ้าว กำแพงไปไหนมาคะ เออ แม่กำลังจะมาเขาบอกให้ก่อไฟ เขาจะย่างปลา ซื้อปลาเผามาให้ ซื้อปลาคอมาย่างว่าสั่นค่ะท่านผู้ชม ยามค่ำแลง นะคะค่ะท่านผู้ชม หวยแม่กัลยา ก็อยู่ที่เด่นที่สองกับสี่นี่คืองวดก่อนค่ะ งวดก่อนเข้าที่สี่ <coughs> เข้าสี่ตัวเดียวค่ะ <coughs> เข้าที่สี่ตัวเดียว ข้างล่างตัวใดออกสามหนึ่งเนาะค่ะเนาะบ่มี ข้างล่างก็ผิดเป้าไปนะคะ ข้างบนก็เข้าที่สี่ค่ะมาเบิ่งในงวดนี้ค่ะท่านผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแคลเซียมก็ยังขายคือเก่าค่ะเพิ่นทักเจ๊แดงมาว่าแคลเซียมยังอยู่เหมือนเดิมหรือเปล่าแก้ปวดเกานี่ค่ะปวดเกาเนาะค่ะลดบวมของเกา นะคะเพิ่นก็ให้ ยังอยู่คือเก่าค่ะยังขายคือเก่าสินค้านี้สบู่ขาวในรูปลักษณ์ใหม่ค่ะ สบู่ขาวในกล่องนะคะ ในกล่องเอาอันนี้ก็ซื้อมา ใช้เองไม่ขาย นะคะ นี่ขายเบิร์ดค่ะท่านผู้ชมครีม ยังขายอยู่คือเก่าสูตรสบู่สีขาวสูตรสบู่สีส้มเนาะค่ะเนาะ วิ่งที่เจ็ดกับเก้าค่ะ ของคุณกัลยาวิ่งที่เจ็ดกับเก้าเดี๋ยวเจ๊แดงจะให้เบิ่งอยู่เดี๋ยวนี้ละค่ะ นะคะ คุณกัลยาเจ็ดกับเก้าค่ะเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเท่านั้นเนาะ เจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้า ค่ะ เจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้า ค่ะ เก้าสามเก้าสี่เก้าห้า ไผว่าดับตัวใดก็สร้างเถอะ มักตัวใดก็จัดการเลยค่ะเมื่อคืนนี้เจ๊แดงกับฟันที่เล่าไปสี่แปดสาม สามเจ้าเฮ้ย ก็แม่นเลขใหญ่ได้หลายแสน เลขต่อไปเฮาก็สิเอาเลขลาวอย่างนี้ แต่ว่า เขาเจ้าสิขายให้เฮาหลายบ่เนาะ เก้าสี่ข้างล่างค่ะเก้ากับสี่สิมานำกันบ่เก้าสองเก้าสี่เก้าเจ็ดเก้าศูนย์เก้าสามเก้าเก้าเจ๊แดงมั่นใจตัวใดเจ๊แดงล่าง แม่สาวเพิ่นกระดับสองละเก้าสองล่าง จะไปขึ้นบนบ่ เอ้าดับกระสร้างเถอะ ใจซื้อเที่ยวออกมาละพลาดโอกาสเพิ่นกระเด็นมาคือกันเนาะ เก้าสองเก้าสามค่ะ ที่ชื่นชอบเนาะ เพิ่นว่าเก้ากับสามดับบนว่าซั่นเอ้าดับบนก็สิลงล่างนี่ล่ะวะ เพิ่นก็ให้มาคู่บนคู่ล่างเด้ค่ะ สามบนสามล่างเก้าบนเก้าล่างนี่แหมโอ้โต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  มันบ่ไกลมันอยากไปไกลบ่ค่ะ ค่ะ เจ็ดสามเก้าสามเนาะค่ะเก้าเจ็ดสาม ถูกตดบ่ เจ็ดห้าถ้าห้าก็ห้าเจ็ดเอ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่งซื้อครีมกระทักมาตามเบอร์โทรขึ้นในหน้าจอค่ะ อ้าวให้ดูหลายเวลาแล้วนะคะหลายนาทีแล้วนะ อืมคุณจะว่าให้เจ๊แดงขายของดูเลขแป๊บเดียวขายของ นะคะเอาก็ให้ดูตั้งสองสามนาที นะคะ เดือนนั้นเจ๊แดงก็มาขายของ <laughs> นะคะ กำไลนี่ก็มีมีสีนี่เด้อค่ะเด้อ มีสีนี่สีส่วนมากสิสี ตัวตัวนี้งามเนาะ งามเนาะค่ะ นะคะสวยงาม ข้างนี้ข้างนี้ สี่ สี่ สามข้างละสามข้างละสี่ สีสีหยกบ่มีหลายสี นี่สีส้มมันจะเป็นแม่ ตัวแม่เขาน่ะก็จะเป็นสีนี้นะคะเนาะ ส่วนตัวข้างๆก็เป็นสีน้ำตาล มี สีคล้ายๆกันค่ะสีหยกกับสี สีหยกกับสีน้ำตาล มีตัวนี้สี สีดำกับบ่แม่นเด้ค่ะคล้ายๆสีม่วงอะ ดำกับบ่แม่นดำนิลบ่ค่ะเบิ่งในจอมันดำแต่ข้างนอกเบิ่งคล้ายๆสีม่วงๆเนาะ แล้วก็อันนี้เบี้ยแก้ค่ะเบี้ยแก้ส่วนมากเลือกบ่ได้เด้อค่ะเด้อสีใดก็ได้กำไลเนาะ จะเป็นสีดำๆแล้วก็เป็นสีน้ำตาลแล้วก็เป็นสี ไข่มุกนะคะเขียวๆหน่อยๆอันนี้สีเทา นะคะอย่าเลือกเด้อค่ะมันก็มาคะเข้ากันไปเนาะค่ะเนาะ นะคะพร้อมด้ายสายสิญจน์พร้อมคาถากำกับข้างหลังนะคะ มะอะอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาลาหูสุริยันจันทังปมุจจะสุนี่คือคาถา คาถาล่ะก็ ขอนอบน้อมท่านผู้หลุดพ้นทั้งหลายขอนอบน้อมท่านแด่ท่านวิมุตติธรรมทั้งหลายเนาะค่ะ ก็ ว่าไปเนาะค่ะ อันนี้คือเบี้ยแก้ค่ะ เบี้ยแก้เหลี่ยมระยิบระยับนี่เส้นนี่เหลี่ยมคือเขาเจ้าสูบทองมาแต่น่าจะเป็นเส้นไหมของด้าย ด้ายเส้นไหมทองเนาะค่ะนะ เห็นความระยิบระยับบ่คือกันกับเล็บเจ๊แดงเลยเล็บเจ๊แดงก็ระยิบระยับ เล็บกระจกเล็บเงาแพงเด้ค่ะนี่เนาะ แพงคือกันหลายร้อยคือกันเด้นี่ เพิ่นใช้อิหยังรีดรีดไฟ รีดขึ้นเนาะ นี่ มันมันถึงแพงนะคะถ้าถ้าเลือๆๆธรรมดามันก็บ่แพงเนาะ เพิ่นก็ใช้วัฒนกรรมใหม่เพิ่นจั่งได้เป็นสีระยิบระยับจั่งซี้คือกันกับตัวนี้ล่ะค่ะแพงเพราะเหตุใดเพราะว่าเพิ่นพิถีพิถันเนาะค่ะ เพิ่นพิถีพิถันขึ้นมาอันนี้ก็ใส่ตะกรุดนะคะ อันนี้ก็เคลือบด้วยเกล็ดเงินเกล็ดทอง นี่ค่ะบ่ได้ใส่กรอบบางคนสิใส่กรอบโลหะที่เป็นสีขาวสีเงินหรือเป็นสีทองเนาะค่ะ ตรงนั้นเนาะเป็นกรอบเนาะ แต่นี่ที่เพิ่นถักทอ ตรงนี้ก็ใส่แขนข้อได้เนาะค่ะเพิ่นบอกว่าตะกรุดตะกรุดไอ้เบี้ยแก้นี่บ่นิยมแขวนคอกันว่าใส่ในกระเป๋าเงินและอธิษฐานนะคะใส่ในกระเป๋าไว้อธิษฐานแต่สำหรับเด็กน้อยเพิ่นก็สิให้แขวนคอค่ะเหมาะสำหรับเด็กที่แขวนคอแต่ว่าผู้ใหญ่ก็น่าสิแขวนได้ล่ะเนาะเอาไว้ใส่ก็ได้นะส่วนไหนก็ได้นะนะแต่เอาติดตัวไว้กับตัวเนาะค่ะแต่ว่าอย่าเอาไปที่อันไว้หิ้งพระห้านพระเอาไว้ติดตัวเลยค่ะเบี้ยแก้คือแก้คุณไสยแก้ได้ทุกอย่างมีปัญหาอะไรก็แก้ปู่เอ้ยผู้ขายผู้ขาถือเลขเด้อมือไล่ขึ้นนี่เจ๊แดงก็อธิษฐานเนี่ยนะออมสินก็ได้ตั้งสามบิน <laughs> เน้นแล้วเน้นอีกเนาะค่ะสี่แปดเนาะเน้นแล้วเน้นอีกโอ้สมจังมักอยู่ถึงหมองละคักเติบอยู่นะคะถ้าถ้าเป็นเลขใหญ่โอ้สิได้เป็นแสนเป็นล้านเนาะค่ะเนาะสมโตมักคักมักแน่งวดหน้าวันศุกร์สิมักตัวใดในกลุ่มเดือนสกาวกลุ่มเจ๊แดงกลุ่มอันนั้นเจ๊แดงก็ไล่ในกลุ่มอยู่บอกว่าชอบสามแปดสี่แปดชอบสามแปดสี่แปดคอมเมนต์ทุกกลุ่มเนาะสามแปดสี่แปดเอางวดนี้ก็ให้เป็นวาจาสิทธิ์อีกเด้อปู่เด้อมักตัวใดให้ออกตัวนั้นเด้อปู่อ่าบ่ว่าหวยลาวบ่ว่าฮานอยบ่ว่าไอ้รัฐบาลไทยเด้อปู่เด้อมักตัวใดให้ออกตัวนั้นค่ะงวดก่อนไปพุ่นปู่พระเจ้าว่าปู่บอกสามศูนย์ว่าซั่นเด้ปู่เว้าสามศูนย์ว่าซั่นเด้อ่ามาออกสามหนึ่งซ้ำเนาะเขาเจ้าซื้อสามศูนย์กันว่าซั่นลอตเตอรี่นะนะคะเอาก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีรวยๆถูกหวยไปนำกันกับแม่สวแม่กัลยาเนาะคุณกัลยาเนาะที่เรียกก็เอิ้นเพิ่นคุณกัลยาเพิ่นก็เจ็ดสิบกว่าแล้วก็เป็นแม่ได้เนาะค่ะเนาะเป็นแม่กัลยาได้นะคะก็ขอให้ท่านผู้ชมพิจารณาเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อนะคะอ๋อแต่มันเฮ็ดคอยคือบ่เฮ็ดให้แห้งก่อนนี่ล่ะคุณ
เอาบ่ล่ะสีแท่ง
อืมยายทำงานอยู่อย่าทำเสียงดังท่านผู้ชมจะหนวกหูเจ๊แดงก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะขอท่านผู้ชมโชคดีรวยๆถูกหวยไปนำกันเอาอะไรคะไอ เอฟ ซี เบิ่งเอ้ยหน่อแต่แมนคนสวยใครแสนซนเป็นสาวแล้วแสนซนหวัดดีสวยๆค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยเห็นคือจังคนบ่พอเนาะ <laughs> แม่นบ่พออีหลีบ่ยิ้มสวยสิโอ้ยหนูจะเป็นอะไรโตขึ้นมา
คนสวย
เป็นคนสวย
อืมไว้
สวย สวยทั้งข้างนอกข้างในสวยที่ใจขอให้ใจหนูสวยขอให้หนูพูดเพราะๆได้ไหมพูดเพราะๆนะทำหน้าสวยๆด้วย เออ
วันนี้ปาไป
ไปอะไร
ฝึกเรียนจ้ะ
ไปโรงเรียน โอ้ยแต่มันอยากแต่งอยู่ปอใดล่ะคะอยากแต่งนั่นนะ
อย่างมันเป็นลิปออยล์
ลิปออย
อุ้ย
ทาให้ยายสิ
ว่าปาสิใส่สิ
อันไหนสีมาใหม่
นี่
ทาหลายสีแท้ สีใดบัดนี้ เอาสีขาว
สีใส
เอ้ย สีขาว
สีใส
ก็ปยายชอบสีแดงแป๊ด เอาสีใสมันให้ไหม
เดี๋ยวบอกว่า
มันบ่แม่นถูกๆดิลูกอย่าสั่งยายยังบ่ใส่แพงปานนั้นเลย่
เอ อนี
ยายใส่แท่งละร้อย อันนี้สามร้อยกว่า ไปขอบคุณป้าเพนนะ
ค่ะขอบคุณจ้าเพน
อืม อันมื้อนี้ก็สองร้อย
เออมือนี้ชิจ้าเองดอก
สองร้อย กว่าบาทอยู่เด้ กว่าสิบกว่าบาทยี่สิบกว่าบาทนี่แหละ นี่พุ่นน่ะเวอร์ขึ้นทั้งหลังทั้งปาก มีมีขึ้นทั้งปากอีกนำพุ่นน่ะเยิ้มอยู่ โอ้ยท่านผู้ชมสินายคนสวย <laughs> เอาหวัดดีพอแล้ว หวัดดีค่ะ
สวัสดีค่ะ